แนวความคิดของของ ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแล้วคนที่มาจากข้างนอกเนี่ยที่จะมาซื้อเราเนี่ยควรทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาวัดมาวัดอีกรอบหนึ่งว่าอันเนี้ยถ้ามันดักลมจริงที่หมอช่วยตัดสินใจแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวเออก็อาจจะต้องมาคุยกัน
ตอนที่โควิดระบาดข้างนอกไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลย
อ่า
เช้านี้ไปวัดอะไรมาเราก็ออกมาอยู่ไม่ถึง
อ่า
การออก
สมมติได้เป็นทำเหมือนเดิมพูดกันไม่ค่อยเกี่ยว นะแต่ว่า แต่ว่าฟังคุณหมอแล้วเนี่ย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ก็เห็นด้วยกับเราแล้วแหละ เราเราจะทำยังไงกับคนที่เอาของมาเก็บ มันจะมันจะไป
วันนี้หลังจากมีการ เปิดโอเพนแล้วก็จะมีความเตรียมพร้อมในการ ผู้ค้าผู้ประกอบการเนี่ยจะเปิดตลาดได้ยังไงแล้วก็แนะนำยังไงบ้างครับ
วันนี้เราก็คุยกันกับ พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทางเจ้าที่ของรัฐทางท่านผู้การทางคุณหมอในแพทย์สาธารณสุขทางหมอเอกทางโรงพยาบาลจังหวัด เราได้ข้อสรุปกันว่าอันที่หนึ่งก็คือทางเข้าออกทางเข้าออกเนี่ยดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขทุกอย่าง ทั้งล้างมือทั้งรักษาระยะห่างทั้งสแกนหมอชนะแล้วก็มีคนดูอุณหภูมิอะไรให้ทุกอย่าง ต่อไปในในแผงทางพ่อค้าแม่ค้าตกลงกันว่าต้องหน้ากากร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่จะซื้อถ้าไม่ใส่หน้ากากแม่ค้าจะไม่ขายให้ แม่ค้าทุกคนก็จะใส่หน้ากาก พอถึงเวลาพักที่จะทานข้าวพ่อค้าแม่ค้าตกลงกันว่าจะออกมาทานข้างนอกเพราะว่าทานข้าวเนี่ยเปิดหน้ากากจะเป็นเสี่ยง เราก็จะมาทานข้างนอก ต่อไปเรื่องความสะอาดว่าพ่อค้าแม่ค้ารับผิดชอบทำความสะอาดใต้แผงทั้งหมด ตลาดทำลูกโลกไอ้ที่ดูดอากาศเพิ่มอากาศก็จะได้โฟลว์นะครับการทำความสะอาดทั้งหมดทางเทศบาลกับพ่อค้าแม่ค้าจะร่วมกันลอกท่อนะครับ คนที่จะเข้าไปขายได้จะต้องมีเรียกว่าพาสปอร์ตโควิดก็คือแสดงผลตรวจเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องการันตีให้เราเป็นอย่างดีว่าใครไม่ผ่านการตรวจเขาก็จะไม่ให้เข้าตลาดในในเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าใครไม่ใส่หน้ากากเขาก็จะไม่ให้ซื้อขายงั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันทำให้เต็มที่เพื่อความมั่นใจของของพวกเราในการ ใช้งานตลาดร่วมกันแล้วก็ทางนั้นแพทย์สาธารณสุขก็เราจะช่วยกันดูว่าทำไงจะถ้าท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขมอบวัคซีนมาทำไงที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับวัคซีนด้วยเพื่อที่จะให้การค้าขายเราควบคู่ไปกับการป้องกันโรค
ท่านเชิญชวนคนที่มาซื้อของที่ตลาด
ที่ทำการค้าขายกับตลาดพรพัฒน์นะครับมาช่วยกันซื้ออุดหนุนสินค้าตลาดพรพัฒน์อันที่หนึ่งที่จะสร้างความมั่นใจก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดพรพัฒน์ตกลงกันว่าตรวจโควิดแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปขายอันที่สองเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเราตกลงกันว่าเราจะใส่หน้ากากเท่านั้นถึงจะซื้อขายกันได้เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องการันตีว่าเราดำเนินการตามมาตรการทุกอย่างเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านมั่นใจนะครับว่ามาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดพรพัฒน์ตลาดสุชาติเราเริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเราตกลงกันว่าจะค้าขายวันที่ยี่สิบหกทุ่มหนึ่งครับ